สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้ว
พบกันอีกแล้ว
น้องพิมพ์คือเก่าจ้า
เราไปมือเราจ้า
เออน้องพิมพ์มาหยังมื้อนี่
น้าเลยน้ำหอม
มาเล่นน้ำข้าวหอมข้าวหอมมาอยู่บ้านย่างกลับมาย่างกลับมาเร็ว ย่างกลับมาเร็ว
บอยู่
อืม
บอยู่จริงๆหนาว น้ำหนาว
มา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 
หนาวหนาว
หนาวกลับมา
อายุไปใส่ อยากไปกินน้ำหอม
ข้าวหอมมาอยู่บ้านลูก
หอมอยู่นะ
เออข้าวหอมอยู่นะ
มา อยากไป
บ่ไปพุ่นไปพี่พุ่นไปเบิ้ง
ดึง
ไปยืนเมืองอ้ายเพิ่น
ดึง ดึง ไก่ รถ หารถทุ่งหนัง
พุ่นจ้าเด็กน้อย เด็กน้อยหลีดกำลังเล่นอยู่ตรงน้ำจ้า เด็กน้อยกำลังเล่น เด็กน้อยเล่นอยู่ทงน้ำจ้า เบิ่งติล่ะ แล้วพักกันเล่นนี่ยังนะจ้ะ ท้าที่เพิ่นไถแล้วมามามา ออกมาพี่ คนหน่อยก็อยากไปเล่นน้ำเขา เขาผู้ใหญ่แล้วคนหน่อยไปเล่นน้ำเขาว่าได้ดอกลูกมา เขาหอมไปอยู่ดอกลูกอย่าไปลื้อกระโปรงอะมา
อยากไปอยากไปหาหาหน่อย
เออเขาหอมมาก่อนแม่พามาเล่นออกมา เอาเฮ้
หามาก่อนหน่อย
เออ
เดี๋ยวนี้ไป เดี๋ยวนี้ไป
ให้ให้หยัง
นี้ไป
แม่หนีไปใส่แม่ก็ย่างมาอยู่นี่มาน้ำอีหลาน
เลยหัวละ
เด็กน้อยเล่นจ้ะ พักกันเล่น เด็กน้อยเล่นปิดตาจ้ะเด็กน้อยชนบทบ้านเขา เล่นปิดตา เมืองอ้ายเล่นปิดตากัน
นี่
ย่าไม่ทิมปากบ่ดี
เอามันหัวเขียว
มันปวดแขวอีหยังน้อยๆนึงก็รู้จักปวดแขว เอาทีมเอาทีมบ่ดี อืม
ไป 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 ไป
ไปใส่
ไปอยู่หน้าหมอ ไป
เอาหอมมาอยู่ลูกถ้าอยู่แม่ก็พาไปแล้ว
อย่าไปดินนะอย่าไปอย่าไปอย่าไปดินน้ำหมอ
เมืองจ้าเมือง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 ความสวนของนางอยากให้แม่พาไปหลินน้ำหมูหมูกับบ่อยู่ได้จ้าหมูเข้าไปทงนะ เมือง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  เมืองนางเมืองหนาตานางพี่น้องเมืองเมือง เอ้ย เด็กน้อยอีหยังมาดื้อแท้จ้า เด็กน้อยผู้หญิงแท้ๆได้นี่
ไปจังสิไปจังสิ
เมืองเมืองเมือง สามขวบแล้วหูจักความแล้วไปยัง
อ่า
อย่าดึงเสือแม่ ไปยัง
ไปดินน้ำหมอ
บ่ไปเล่นน้ำข้าวหอมดอกกลับมาพี่ มา
บอกมาพี่
พาไปไหม
พาไปไหม
เออ เดี๋ยวแม่พาไปขี่รถก็ได้
พาไปที่รถอะไร
เออ
พาไปที่รถอีกเลย
อย่าแลนอย่าแลนยางเอา ยางดีๆยางถอยมาพี่ เหยียบขี้หัวนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้แม่ย่างออกก้อนนี่แหละย่างน้ำก้นแม่ เออไปย่างถอยหลังหันละไปย่างเออ เออ เอาความสามารถของนางพี่น้องเอ้ยย่างถอยดากคือกบ คืออึ้งขืนต้นไม้นี่จ้า คืออึ้งลงต้นไม้นี่ย่างถอยหลัง เงือดไหล ถ่ายคลิปก็บ่ได้ดีนะเด็กน้อยสามขวบเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปตามภาษาเขาล่ะจ้า จักสิว่าจังไหน
สาม ห้าไปจังสิบ่
ไป เอาเลียนไปแล้วเลียนไปแล้วอ่ะ อ่ะเลียนเลียนเลียน เลียนไปยัง เขาไปยังเขาไปยังเข้าบ้านเลยจ้าเข้าบ้านแล้วพูด ออกมาออกมา ขี่รถไปยัง ขี่รถไปเล่นน้ำข้าวหอมได้ข้าวหอมบ่ได้อยู่บ้านเมีย อ้าวแล้วพบกันใหม่จ้าบ๊ายบายเร็ว
ทุกคนใหม่จ้า
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายจุ๊บแล้วบ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบาย
เออ